แชร์ว่อนหนุ่มสาวคู่รักนั่งชิลแวะตกปลาที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เจ้าหน้าที่ถึงกับเดือดชี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนสั่งล่าตัวดำเนินคดีข่าวเด่นข่าวเด็ดจะชวนเพื่อนๆไปดูเหตุการณ์ที่โลกออนไลน์กำลังวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะซึ่งเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมานะคะมีหนุ่มสาวคู่หนึ่งค่ะนำเก้าอี้สนามและร่มไปตกปลาริมบ่อน้ำบริเวณทุ่งกว้างบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่พื้นป่ามรดกโลกโดยมีพลเมืองดีถ่ายภาพดังกล่าวและนำมาโพสต์ตีแผ่พฤติกรรมนั้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน Daily News ได้รายงานค่ะว่านายชัยยาห้วยหงทองหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ทราบเรื่องถึงกับโมโหนะคะเนื่องจากว่ากรณีดังกล่าวถือว่าทำผิดกฎหมายและฝ่าฝืนระเบียบการเข้ามาในอุทยานจึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตามตัวนักท่องเที่ยวรายนี้มาสอบสวนเปรียบเทียบปรับเนื่องจากมีหลักฐานไว้แล้วอย่างชัดเจนค่ะกรณีดังกล่าวนะคะไม่เคยมีนักท่องเที่ยวคนใดกล้าทำแบบนี้มาก่อนค่ะโดยการเข้ามาท่องเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาติต้องปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายซึ่งการกระทำอย่างนี้ถือว่าผิดมาตรา สิบหก วงเล็บสอง และมาตรา ยี่สิบสี่ และมาตรา สิบหก วงเล็บสาม วงเล็บเก้า วงเล็บห้า และมาตรา ยี่สิบห้า และ ยี่สิบเจ็ด โดยที่ผ่านมาระเบียบบางอย่างทำให้กระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติก็จะมีการอนุโลมให้กับนักท่องเที่ยวนะคะแต่เคสนี้เป็นการกระทำที่ไม่เกรงกลัวกฎหมายซึ่งจะมีโทษปรับ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ